กินตามตังกรูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเมนู น้ำปลาร้าปลาป่น นะครับแล้วก็ เมนูมหาเศรษฐี <laughs> ต้มซี่โครงหมูหัวไชเท้าเศรษฐีเขากินกันนะครับตอนนี้
กระดูกหมูกระดูกหมู
เออกระดูกหมู เมนูเศรษฐี
ต้มจืดต้มจืดหัวไชเท้า
อืมนี่น้ำพริกเผามะม่วงจิ้มผัก
อันนี้ปลาร้าปลาป่นนะคะ
อืม
เรานึกอยากกินแล้วก็นี่มีผักนะคะก็จะมีผักกระเฉดนี่นะคะผักกระเฉด แล้วก็อะไรนะกระเจี๊ยบไง
ใช่
กระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือ มีทั้งอุ้ยใส่ไปหน่อยมีทั้งสุกและมีทั้งดิบนะคะ
ดี จัดไป
มีแตงกวาด้วยนะคะ
อือหือ
วันนี้เราไม่พร้อมกินด้วยนะคะ
หอมมาก อยากกินเมนูแบบธรรมดาธรรมดาแม่บอก ปลาร้าปลาป่นคลุกข้าว อือหือ หอมมาก ปลาร้าแม่ตัวเองนะครับ ตามือไม่พายครับ
ไม่น่าเชื่อ กินเย็นตาโฟไปแล้ว ต่อด้วยข้าว
ข้าวหลาม
อย่าพูดเดี๋ยวกระเด็นออกมา
ข้าวหลามไปส่งก็บอก
นี่คือสไตล์การกินของเขาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเขาก็กินแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โห การแสดงหรือเปล่าเปล่านะคะทุกคนเปล่านะ เขากินอย่างนี้จริงๆ แต่ไม่ใช่ทุกที่นะคะ เวลาออกงานหรือไปงานอะไรเราก็ ไม่ได้กินแบบนี้นะคะทุกคน
มันลงตัว ทั้งปลาร้าปลาป่นแล้วก็น้ำพริกเผามะม่วงแล้วก็ผัก
แล้วก็ต้มจืด
อืม
ง่ายๆ สไตล์กินตามตังกู
อืม
อันนี้เราตักคนละถ้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเรากินแล้วเราไปให้คนอื่นกินนะ ไม่ใช่นะ คนละถ้วยเลย เพราะว่าเราต้มเยอะ ทำเยอะค่ะ
อร่อยมาก ต้มจืด อืมอืมอืม
จิ้มไหม
แค่หน่อยเดียวพอ
แต่คนนี้ก่อไวมาก
หืม
แต่คนที่มาใหม่เนี่ย
ช่างใช่ไหม
อืม
อืม
ปลาร้านะคะ ที่ตักเมื่อกี้นี้
อืม เป็นเมนูที่เจริญอาหารสุดๆนะ
เธอเจริญทุกอย่างอะจ้ะ
น้ำพริก ผักต้ม
เธอเจริญทุกอย่างเลยอาหารนะ อืม กินอะไรก็อร่อยไปหมด และไม่อ้วนด้วย ไอ้คนไม่กินเนี่ยนั่งถือเนี่ยอ้วนยัง นั่งดูยังอ้วนอ่ะ
กระดูกเปื่อยมากนะ
ค่อยๆเดี๋ยวจะกระเด็นลงไปข้างล่าง อดกินอีกแพงนะ แพงนะ ต้องค่อยๆนะ ไม่เข้าปากแล้วกระเด็นออกแล้ว หมดแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วเกลี้ยงเลย
กินตามตังกรูขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมเรา กินตามตังกรูไม่มีคนดู กรูก็ต้องกินกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสักครั้งนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
พระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีค่ะ